เอาละครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาตอบคำถามนะครับ พอดีมีมีน้องๆถามมาว่าไอ้นาฬิกาที่พี่ใส่อยู่เนี่ยครับ มันคืออะไรนะครับ มันคือยี่ห้ออะไร หรือว่ามันมัน มันคือมันใช้ยังไงนะครับ ก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำ รีวิวเรื่องสนามบาสใช่ไหมและกำลังเปลี่ยนสายมันอยู่นะครับ ก็เลยมาเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ ก็คือเรื่องของนาฬิกาตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาของ Fitness Tracker นะครับ คือตัวที่จะจับพวก การก้าวนะครับ การก้าว การวิ่งของเรานะครับ แล้วก็พวก Heart Rate ก็คือวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ซึ่งจะมีตัววัดเป็นโซนๆบอกเราเลยนะ แล้วก็เป็นพวก วัดการนอนหลับนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานของตัว Fitness Tracker ทั่วไปนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ Xiaomi นะครับ Amazfit นะครับ Xiaomi Amazfit เห็นไหมเอ่ย นะครับ ก็มี หลายหลายคนนะครับ หลายหลายเจ้าแหละรีวิวไปแล้วนะครับ เยอะแยะนะครับ แต่ว่าที่ผมเพิ่งมารีวิวเพราะว่าผมใช้ไงนึกออกป่ะผมถ้าผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้จะรีวิวทำไมนะครับ ก็เลย มันมีประเด็นก่อนที่จะเป็นตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมใช้ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อดังของทางเป็นเจ้าใหญ่ของทาง สหรัฐนะครับ ซึ่งราคาแม่งแบบ เกือบหกพันน่ะนึกออกป่ะเออ ซื้อเกือบหกพันน่ะ แต่แบบใช้ได้แค่แบบ ปีเดียวอ่ะ เออ ซึ่ง ผมคิดว่ามันไม่คุ้มไง กับเงินหกพันใช้ได้ปีเดียว ก็เลยแบบ มันพัง เพราะว่าผมใช้มันหนักนะครับ ใส่เล่นบาส ใส่นอน ใส่วิ่ง ใส่ตลอดเวลา ยกเว้นตอนอาบน้ำ อ่า มันก็เลย พังนะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ สายเปื่อย นะครับแต่ว่าทางศูนย์เขาก็ดีนะครับ ตอนที่มันพังเนี่ย ผมก็เอาไปเคลม เพราะมันอยู่ในประกันไง ก็ได้ตัวใหม่มานะครับ แต่ก็ ใช้ไปก็เหมือนเดิมนะครับ คือชาร์จไม่เข้านะครับ เพราะว่าขั้วมัน มันหลวมนะครับ เนื่องจากการใช้งานของเราที่มันโหดนะครับ ก็คือเราใส่เล่นบาสเลยอะนึกออกปะผมใส่เล่นบาสแบบ ไม่มีอะไรคุมเลยนะ ใส่แม่งเล่นบาสด้วยเลย คือแบบบางทีก็แบบไปข่วนคนนู้นคนนี้เขาอีกนะนึกออกปะแม่งโคตรจะอันตรายเลยนะอย่างเงี้ย ถ้าถ้าใครจะใส่เล่นเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อไอ้ตัวเป็นปลอกแขนอะปลอกแขนฟอกไอ้ผ้าครับ ที่มันเป็น ตัวสวมอะครับ คุมไอ้ที่นักเทนนิสเขาใช้เช็ดเหงื่อเห็นไหมที่มันเป็นปลอกแขนอะเออใส่ใส่ตัวนี้ใส่พวกฟิตเนสเนี่ยแล้วก็ใช้อันนั้นอะคุมไว้นะครับ มันจะได้ไม่ไปข่วนคนอื่นเขานะครับ ก็แต่ตัวเนี้ยผมก็เริ่มใช้มันถนอมขึ้นก็คือใส่วิ่งใส่เล่นบาสใส่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเล่นทีม เล่นแบบจริงจังแข่ง ห้าห้า แบบว่าลงลงซ้อมจริงอ่ะ ผมจะถอดมันออกนะครับ เพราะว่ามันจะไปโดนคนอื่นนะครับ คนอื่นเจ็บแล้วไม่พอของเราแม่งจะพังอีกจอแม่งใหญ่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวแม่งแตกนะครับ ก็จะมารีวิวประมาณมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็คือมันกลายเป็นโจทย์ที่ผมต้อง ตั้งไว้ว่าไอ้พวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ผมจะซื้อที่ราคาไม่แพงนะครับโดยที่คุณภาพดี นะครับเพราะถ้าแม่งแพง เดี๋ยวแม่งก็พังนึกออกป่ะแล้วมันไม่คุ้มนะครับยกอย่างเช่น ผมเคยซื้อหูฟังบลูทูธอะที่มันไม่มีสายเลยนะเป็นแบบ True Wireless ใช่ป่ะ เออแม่งราคา สามพัน อะ เออไม่ใช่ราคา สามพัน ด้วยราคา หกพัน หก เกือบ เจ็ดพัน อะเออแล้วก็ใช้ได้ปีเดียวชาร์จไม่เข้าอีกแล้วพัง นึกออกปะคือแบบโอ้แม่งแบบไม่ไหวอะเข็ด ไม่เอาแล้วไม่เอาอีกแล้วคือไอของพวกนี้ยังชอบอยู่นะยังเอายังหาซื้ออยู่นะแต่ว่าจะซื้อแบบ พันสองพันเนี่ยไม่เกินนี้แล้วพอพอกันทีเพราะว่าไอพวกอะไรที่มันเป็นแบบชาร์จไฟเนี่ย แป๊บเดียวอะแม่งก็พังชาร์จไม่เข้าหรือไม่แม่งก็มีรุ่นใหม่มานึกออกปะเราซื้อ ซื้อดีๆอ่ะ แป๊บเดียวผมว่ายังไงแม่งก็พังนะต่อให้ซื้อเป็นหมื่นตัวเป็นหมื่นแม่งก็พัง นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะก็เลยก็เลยไปมองที่แบบเออเอาราคาที่เราไหวไม่แพงแล้วก็ ถ้าแม่งพังแล้วเรารู้สึกไม่เสียดายนึกออกปะเออก็เลยเป็นเป็นเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขคือไม่เกิน สองพัน นะครับโจทย์ของผมคือถ้าเป็นนาฬิกาเนี่ยต้อง ต้องวัด heart rate ได้นะครับวัดก้าวตรวจการนอนหลับได้ใช่ไหมแต่ว่าต้องไม่แพงเกิน สองพัน หรือถ้า สองพัน เนี่ยก็คือแม่งไม่ควรเกิน สองพันห้าร้อย นึกออกปะ เออ ก็เลยไปดูหลายๆรุ่นเลยก็แบบเออก็ดีนะของยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มันมีฟังก์ชันที่มันเหนือกว่านี้แต่มันก็ แพงแล้วก็เกินเกินความจำเป็นไปนะครับก็เลยจบที่ตัวนี้นะครับส่วนตัวรีวิวเนี่ยก็ อ่าให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไปดูคลิปคนอื่นก็ได้นะนึกออกไหมเวลาซื้อมาเราก็ได้มากล่องแค่เนี้ยแล้วมันก็ออกมาก็จะมี อ่าตัวนี้แล้วก็แล้วก็ สายชาร์จนะครับสายชาร์จกับ คู่มือนะครับคู่มือมีแค่นี้เอง ข้างในเขาไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไอตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือ ตัวชาร์จมันผมว่ามันแข็งแรงดีนะ คือแบบแป๊กลงไปเงี้ยเนี่ยไฟเขียวนี่คือวัดหัวใจใช่ป่ะ ก็ แปะลงไปอย่างนี้เลยเนี่ย ตัวชาร์จมันจะมีแค่นี้เองนะมันไม่มีตัวตัวสายปลั๊กมาให้นะครับเราต้องไปชาร์จกับปลั๊กอื่นซึ่งใครๆก็มีอ่ะนึกออกป่ะเพราะคุณซื้อโทรศัพท์มาคุณต้องได้ที่ชาร์จบ้างแล้วแหละเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ให้แล้ว คุณติดไปเงี้ยแบบเนี้ยเออแค่เนี้ยแล้วก็ชาร์จไว้ชาร์จเร็วด้วยนะแป๊บเดียวเองประมาณชั่วโมงก็เต็มนะครับ แล้วก็ เออ มันมัน ขั้วมันค่อนข้างโอเคอ่ะขั้วมันขั้วของตัวชาร์จอ่ะมันไม่เหมือนรุ่นที่แล้วที่ผมใช้ของยี่ห้อนึงอ่ะ พอมันถลอกถลอกถลอกปุ๊บเนี่ย ขั้วมันชาร์จมันไม่โดนเหล็กไอ้ contact ขั้ว contact มันไม่โดนกันมันก็เลยชาร์จไฟไม่เข้า พอชาร์จไฟไม่เข้ามันก็ใช้งานไม่ได้มันก็กลายเป็นที่ทับกระดาษ นึกออกปะ หกพันที่ทับกระดาษหกพัน แพงชิบหาย นะครับ แล้วก็เลยมาจบที่รุ่นนี้แหละ ไม่ต้องแพงนะครับ ก็ข้อดีของมันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ ใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นมีปุ่มเดียวเลยนะ มันดูคล้ายๆยี่ห้อนี่ไหม ถ้าดูแบบทรง ถ้าดูไกลๆเนี่ย ถ้ายังไม่ดูจอนะ เดี๋ยวให้มันดับไปก่อน เนี่ยอย่างเงี้ย คุณคิดว่ามันคืออีกอีกแบรนด์ปะตัวแบบหลายตัวหลักหมื่นปะนะครับ มันก็ดูคล้ายๆอยู่นะ เหมือนจะก๊อปเข้ามานะไอ้เจ้ายี่ห้อเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัว touch screen นะครับ เนี่ยเป็น stat นะครับ ว่าแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างครับ ผมก้าวไปเท่าไหร่นะครับ หัวใจเต้นยังไงนะครับ อันนี้หายไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อยู่ในข้อมือนะครับ แต่ข้อผมไม่รู้ว่าข้อข้อเสียหรือเปล่านะ หรือผมใช้ไม่เป็นเองนะ ก็คือตัวอย่างแคลอรี่พวกเนี้ย ตัวที่มันวัดการเผาผลาญแคลอรี่อ่ะ มันผมว่ามันไม่แม่น มันไม่แม่นสักรุ่นเลยนะ คือคนบ้าอะไรเดินเป็นหมื่นเก้าเผาผลาญไปแค่แบบห้าร้อยหกร้อยแคลจริงป่ะ มันไม่ มัน มันไม่ make sense อ่ะ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะคนเล่นกีฬาอย่างน้อยมันต้องมีการเผาผลาญแคลอรี่ประมาณแบบ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ใช่ป่ะ แต่นี่แม่งแบบ แปดร้อย พันหนึ่ง คือแบบ เฮ้ย กูวิ่งเป็นหมื่นเก้าต่อวันเนี่ยฮะ เผาอยู่แปดร้อย อ่า ก็คือตัว ตัว ตัวนับแคลอรี่เนี่ย ที่ผมว่าไม่แม่นเลย แม้แต่รุ่นเดียว รุ่นก่อนก็ไม่แม่น เชื่อผมคิดอย่างนั้นนะ ผมเข้าใจ หรือว่าผมวัดไม่เป็นเองก็ไม่รู้นะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้เป็น อ่า ตัวเซ็นเซอร์วัด การนั่งนะครับ ถ้าเราอยู่นานๆเนี่ยมันจะขยับ มันจะเตือน มันจะสั่นให้เราออกไปขยับตัวบ้างนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมปิดฟังก์ชันนั้นไว้ ผมไม่ได้ใช้นะครับ อ๋อ ต่อไปเป็น ตัวไปก็เป็น activity นะครับ อันนี้ก็ดีหน่อยก็คือจะมีพวกตัวจับ อ่า เวลาเราทำกิจกรรมนะครับ เช่น เอ่อ เราไปวิ่ง outdoor นะครับ อันนี้เป็น treadmill คือวิ่งบนลู่นะครับ ก็จะมีโหมดเนี่ยปั่นจักรยาน แล้วก็โหมดเดินนะครับ แล้วก็มีประวัติ อ่า บอกนะครับว่า อ่า ทำอะไรไปบ้างนะครับ เห็นไหม เห็นไหม แต่มันไม่ มันข้อเสีย ข้อ มันไม่ใช่ข้อเสียหรอก คือมันไม่มีไง มันไม่มีโหมดบาสนึกออกปะบาสเกตบอลมันไม่มี เออ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ได้ต้องการขนาดนั้น แต่ถ้ามันมีมันก็ดี แต่มันไม่มีไง เออ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนมีบ้างนะ โหมดบาสเนี่ย นึกออกปะ ก็เลยช่างมันนะครับ เวลาเราเล่นเราก็ถอดออกนะครับ หรือถ้าวันไหนใส่กางเกงบาสที่มันมีกระเป๋าอะ กระเป๋ากางเกงอะ ผมก็จะใส่ไว้ในกางเกง เพื่อให้มันนับก้าวนะ ถึงนับ heart rate ไม่ได้ก็ให้มันนับก้าวเอาแล้วกันนะครับ ส่วน heart rate ก็ อ่า มีบอกอากาศนะครับ ภูมิอากาศ มี Alipay ด้วยนะ อันนี้เพิ่งมาใหม่นะ เพราะว่าตอนที่ผมเปิดใช้งานครั้งแรกไม่มีนะครับ ตอนนี้มันอัปเดตเฟิร์มแวร์มา มี Alipay ด้วยนะครับ มีนาฬิกาปลุกนะครับ ตั้งเวลา จับเวลา มีเข็มทิศนะครับ แล้วก็มี GPS ด้วยนะ คือ เดี๋ยวให้ดู GPS อ่า ตัวประวัติ อันนี้ก่อน อ่า ยกเลิกก่อนครับ โอเค ตัวประวัติจะมี มีบอกไหม อ๋อ เดี๋ยวนะ มันเป็นต้องเป็น outdoor นี่อย่างเงี้ย นี่คือ จี พี เอส มันจับการเคลื่อนการทิศทิศทางของเรานะครับแต่นี่คือมันผมวิ่งในสนามบาสไงมันก็เลย ออกมาเป็นยืดยืดแบบนี้ถ้าคุณวิ่งลู่มันก็จะเป็นเส้นของคุณหรือคุณวิ่งเป็น outdoor สาธารณะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นทางที่คุณวิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวแอป ไปลองดูในพวกรีวิวของเจ้าอื่นก็แล้วกันนะครับส่วนสายมันจะไม่ใช่มาสายนี้นะมันจะเป็นสายตัวนี้นะครับแล้วผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามัน ใช้ไปนานๆมันเริ่มมันเริ่ม เขาเรียกอะไรมันเริ่มย้วยอ่ะ มันเริ่มไม่ไม่รัดนะครับก็เลยเปลี่ยนก็เลยไปซื้อสายมาใหม่นะครับก็เปลี่ยนสายได้นะครับเปลี่ยนสายเปลี่ยนสีแล้วก็มีเคสมีอะไรเพียบเลยมีฟิล์ม แต่เขาไม่ให้มานะคุณต้องไปซื้อเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Amazfit ใครสนใจนะครับมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับถ้าอยากได้นะครับ ซื้อที่นี่เลยนะครับผมแนะนำ เป็นเว็บนี้นะครับเว็บ ที่ขายของแท้นะครับเราซื้อมีรับประกันชัวร์นะครับไม่โดนหลอกนะครับ แล้วก็ราคา บางร้านบางเจ้าเนี่ยก็หาโค้ดส่วนลดได้ด้วยนะครับก็ถือว่าดีคุ้มนะครับสำหรับ การจะหานาฬิกา ออกกำลังกายสักเรือนนะครับที่ไม่ไม่แพงเกินไป นะครับถ้าแพงกว่านี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ถือว่าจบ รีวิวตัว Smart Watch Fitness Tracker ตัวนี้นะครับแล้วเจอกันรีวิวหน้า สวัสดีจ้า